สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 600 ค่ะ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตลามไปจนถึงเรื่องผลการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกไปเลยจ้าสำหรับเรื่องราวของการอภิปรายของสสแก้วตาสสจากพรรคประชาชน ที่ได้มีการพูดถึงสิทธิ์ในการให้การศึกษาและการรักษาพยาบาลแก่เด็กพม่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากค่ะ พร้อมกับการตั้งคำถามว่าเอ็งคิดว่าประเทศเอ็งรวยนักหรือไงที่จะไปช่วยประเทศอื่น ประเทศตัวเองเอาให้รอดก่อนไหมลาออกไปเป็นสสพม่าเลยไหมล่ะ ลากยาวไปจนถึงสิทธิการเลือกตั้งของคนพม่านะคะ และข่าวเรื่องของว่าคนพม่ากำลังจะยึดประเทศไทย เพราะว่าเด็กที่เกิดในพม่าเนี่ยจะได้สัญชาติไทย ก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตไปเกินเรื่องมากนะ แล้วสรุปคุณแก้วตาเขาเป็นสสพม่าจริงหรือเปล่า เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปฟังกันในแฮชแท็กพรรคประชาชนพม่าค่ะ จริงๆ เรื่องนี้ที่มันกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงใหญ่ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะ มันไม่ใช่เรื่องของแรงงานหรอกแต่มันเป็นเรื่องของชาตินิยมนะคะสำหรับเราอะดราม่าในเรื่องนี้มี2ส่วนอย่างแรกคือดราม่าแรงงานพม่า อย่างที่2คือดราม่าเรื่องความเกลียดชังคนพม่าค่ะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะไม่ชอบที่คนต่างด้าวมาหากินในประเทศเรา แม้แต่ในประเทศที่ขับเคลื่อนได้ด้วยแรงงานต่างด้าวอย่างอเมริกายังไม่ชอบแรงงานต่างด้าวเลยค่ะ มันเป็นเรื่องความรู้สึกของความชาตินิยม การปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของพวกพ้องของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน DNA ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกแบบนั้น แต่ทีนี้ไอเรามันก็ลูกพญานามืนซะด้วย จะไปชาตินิยมแบบไม่ฟังเหตุผลคนเขาก็จะมาดูถูกเราได้สำหรับเรื่องที่เกริ่นไปในหัวข้อวันนี้มันมีทั้งความจริงทั้ง fake news แล้วก็ทั้งความเข้าใจผิดเลย เพราะงั้นเรามาเริ่มกันทีละเรื่องดีกว่า อย่างแรกค่ะ สิ่งที่คุณแก้วตาพูดจริงๆในวันอภิปรายมันคืออะไร สรุปโดยใจความนะ ในการแถลงนโยบายของคุณอุ๊งอิ๊งวันนั้นน่ะไม่มีการพูดถึงนโยบายที่มีต่อพม่าเลย ทั้งที่ตอนนี้พม่ามีสงครามอยู่ และผลกระทบจากสงครามส่งมายังไทยหลายอย่าง อย่างเช่นมลพิษจากการสู้รบ ที่สำคัญคือการอพยพหนีสงครามของชาวพม่าจำนวนมหาศาลมายังไทย รัฐบาลไทยควรจะมีนโยบายให้พม่าหยุดการสู้รบเสียที จริงๆ เรื่องนี้มันก็มีได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นนโยบายการออกแถลงการไม่เห็นด้วย นโยบายทางการทูต การคว่ำบาตรทางการค้า เพราะว่าไทยมีอำนาจด้านการค้าเหนือพม่านะ แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าไทยมีความสนิทสนมและดูจะสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าที่เป็นเผด็จการด้วยซ้ำต่อมาเป็นเรื่องของผู้ลี้ภัยสงครามค่ะ คุณแก้วตาบอกว่าเขาไม่ได้โลกสวยนะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าประเทศเรามีตังเยอะด้วย แต่การจัดการปัญหาผู้ลี้ภัย มันเป็นสิ่งที่ถ้าทำไม่ดีจะเป็นปัญหาได้ในภายหลัง สู้จัดการให้มันดีๆแล้วเอาผู้ลี้ภัยเหล่านี้มาเป็นแรงงานให้กับประเทศเราดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ไทยกำลังเข้าสู่ภาวะขาดแคลนแรงงาน เรื่องการดูแลเด็กพม่าที่หนีมา ตอนนี้บางโรงเรียนก็รับเด็กพม่า บางโรงเรียนก็ไม่รับ แต่สรุปคือสถานศึกษาสำหรับเด็กพม่ามันยังไม่เพียงพอ ซึ่งถ้าปล่อยเด็กพวกนี้หลุดออกจากระบบการศึกษาสุดท้ายเขาก็จะไม่มีงานทำนะคะก็อาจจะไปอยู่กับขบวนการค้ามนุษย์อาจจะไปอยู่กับขบวนค้ายาเสพติดหรือว่าอาจจะไปก่ออาชญากรรมได้ซึ่งเรื่องไม่ดีทั้งหมดมันก็ตกอยู่ที่ไทยนั่นแหละก่อนหน้านี้มีการปิดศูนย์เรียนรู้พม่าพลัดถิ่นเพราะมีการปล่อยคลิปเด็กๆร้องเพลงพม่าชัดกว่าเพลงไทยคือเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้สาเหตุมันจริงมากแค่ไหนแต่ถ้าใช่มันก็คงตลกแหละเราจะไปปิดโรงเรียนเด็กโรงเรียนหนึ่งเพราะเด็กพม่าร้องเพลงพม่าชัดกว่าเพลงไทยเนี่ยนะแต่เรื่องการปิดศูนย์การเรียนรู้เนี่ยส่วนตัวเราคิดว่ามันมีเหตุผลอื่นอยู่นะคะคือเวลาเด็กเกิดมาเด็กอะไม่ได้มีอัตลักษณ์อะไรติดตัวมานะเด็กเขาเติบโตมาในสังคมไหนเขาก็จะกลายเป็นคนของสังคมนั้นค่ะง่ายๆคือถ้าเด็กต่างด้าวมาเติบโตในโรงเรียนไทยอ่ะมันก็ง่ายกว่าที่จะทำให้เขาอ่ะกลายเป็นคนของสังคมไทยได้จริงๆแต่ในส่วนประเด็นที่คุณแก้วตาเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้โรงเรียนสำหรับเด็กต่างด้าวมันก็ไม่พออยู่แล้วคุณจะไปปิดโรงเรียนไปปิดโอกาสการศึกษาของเด็กอีกเหรออะไรประมาณนั้นต่อมาเรื่องสาธารณสุขค่ะคุณแก้วตาเสนอให้รัฐบาลจัดการสาธารณสุขเชิงรุกให้กับเด็กๆผู้ลี้ภัยเพราะมันมีหลายโรคที่สาธารณสุขไทยอ่ะจัดการให้มันสูญพันธุ์ไปแล้วในไทยแต่มันยังมีในพม่าพอเด็กพม่าหนีมาก็เอาโรคเหล่านี้มาด้วยอย่างเช่นคอตีบถ้ารัฐบาลส่งคนไปฉีดวัคซีนแต่เนิ่นๆงบประมาณในการป้องกันอ่ะมันราคาถูกกว่าปล่อยให้โรคพวกนี้มันแพร่ระบาดแล้วไปรักษาเอาทีหลังนอกจากนี้ยังเสนอให้ใบอนุญาตทำงานชั่วคราวแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่หนีมาฝั่งไทยด้วยเขาจะได้ดูแลประชาชนของตัวเองไปเลยประเด็นที่คุณแก้วตาพูดถึงพม่ามีแค่นี้ค่ะคือเขาพูดถึงเรื่องการจัดการปัญหาพม่าอพยพมาไทยจากสงครามมันไม่ใช่การจัดการปัญหาแรงงานพม่าทั้งประเทศทีนี้พอบางคลิปมันไปตัดไม่หมดอ่ะมันก็เลยสร้างความเข้าใจผิดว่าพรรคส้มเนี่ยจะเอาภาษีของประชาชนไปดูแลลูกหลานของพม่าทั้งประเทศซึ่งอันนี้มันคนละเรื่องเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการจัดการในภาวะสงครามแต่หลังจากคลิปนี้ถูกตัดออกไปค่ะมันก็สร้างความเข้าใจผิดว่ารัฐไทยเนี่ยจะอุ้มพม่าและ fake news ที่ถูกปล่อยตามมาก็คือพม่าจะยึดครองประเทศไทยเพราะเด็กพม่าที่เกิดในไทยจะได้สัญชาติไทยและมาแย่งงานกับคนไทยแย่งที่อยู่คนไทยจริงๆแล้วเด็กพม่าที่เกิดมาในไทยจะได้สัญชาติไทยจริงนะคะแต่เด็กคนนั้นจะต้องเกิดก่อนปี 2535 ค่ะก็คือมันเป็นกฎหมายเก่าแล้วนั่นเองปัจจุบันเนี่ยเด็กพม่าที่เกิดในไทยก็จะถือสัญชาติตามพ่อแม่ก็คือพม่านั่นแหละเว้นแต่พ่อแม่ของเด็กคนนั้นซึ่งเป็นคนต่างด้าวอ่ะพักในไทยมาเกิน15ปีแล้วเด็กคนนั้นถึงจะขอยื่นสัญชาติไทยได้นะคะซึ่งถ้ามันไม่ใช่แรงงานคุณภาพมันยากมากที่เขาจะอยู่ในไทยอย่างถูกกฎหมาย15ปีอีกอย่างกฎหมายไทยก็ไม่เอื้อให้เด็กต่างด้าวสักเท่าไหร่ค่ะการมีสูติบัตรยังยากเลยการได้สูติบัตรของเด็กสำคัญมากนะคะเพราะมันเป็นการรองรับว่าเด็กคนนั้นมีตัวตนเป็นบุคคลจริงๆในรัฐใดรัฐหนึ่งเขาจะได้รับสิทธิ์ในการดูแลขั้นพื้นฐานอย่างเช่นสิทธิ์ในการศึกษาและก็สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลนะคะเน้นว่าอันนี้เป็นกรณีที่พ่อแม่เป็นต่างด้าวที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะสรุปว่าข่าวที่บอกว่าลูกแรงงานต่างด้าวที่เกิดในไทยจะได้สัญชาติไทยเนี่ยอันนี้เป็น fake news เต็มๆเลยนะ 3 ค่ะอีกข่าวหนึ่งที่ถูกจับมาโยงก็คือสสพรรคส้มเสนอสิทธิ์เลือกตั้งให้พม่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกตีฟูในเน็ตค่ะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่คือมันเป็นเรื่องที่คุณเซียจำปาทองสสปีกแรงงานของพรรคเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนานแล้วว่า แรงงานที่จ่ายภาษีควรจะมีสิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเพื่อที่จะได้เลือกคนที่มีนโยบายตรงใจเขาไปปกป้องเขาจากการถูกกดขี่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ใช่นายจ้างทุกคนที่จะน่ารักกับแรงงานต่างด้าวเนาะแต่เขาก็เน้นย้ำว่ามันจะต้องเป็นแรงงานที่เสียภาษีและเข้าระบบประกันสังคมเท่านั้นถึงจะได้สิทธิ์เลือกบอร์ดตรงนี้นะคะทีนี้เรื่องมันถูกตีฟูโดยการตัดคำว่าบอร์ดประกันสังคมออกไปเหลือแค่คำว่าสสพรรคส้มเสนอให้แรงงานต่างด้าวมีสิทธิ์เลือกตั้งเรื่องมันก็เลยใหญ่โตไปกันใหญ่ค่ะจะบ้ารอพรรคส้มขายชาติอีกหน่อยคนพม่าก็มาครองประเทศมาเป็นสสไหมบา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 เรื่องมันก็ตามนั้นแหละซึ่งเอาจริงๆคนพม่าลงรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้ตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำจริงๆในหลายประเทศเขาให้สิทธิ์คนที่เข้าประเทศเขาอย่างถูกกฎหมายเลือกตั้งด้วยนะอย่างเช่นพี่เราคนนึงไปเรียนที่สกอตแลนด์เขาได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะเพราะเขามองว่าพี่เราอ่ะก็เสียภาษีเหมือนคนสกอตแลนด์ก็ควรจะมีสิทธิ์ได้ออกสิทธิ์ออกเสียงแสดงความต้องการทางการเมืองของตัวเองเหมือนกันอะไรแบบนั้นอ่ะคนที่พูดว่าอยากให้แรงงานต่างด้าวมีสิทธิ์การเลือกตั้งที่เป็นการเลือกตั้งจริงๆเราเห็นแค่คนนี้ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคส้มนะคะเป็นแค่ประชาชนที่สนับสนุนพรรคเฉยๆและในความเป็นประชาธิปไตยเราคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นเรื่องของการเมืองนะแต่ถ้าเราไม่ชอบหรือว่าเราไม่เห็นด้วยปล่อยผ่านไปก็ได้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากกว่านั้นอยู่ดีและสำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่าต่อให้จะเป็นการเลือกตั้งแค่บอร์ดประกันสังคมอ่ะก็ยังไม่โอเคอยู่ดีคำถามของเราคือทำไมอ่ะในเมื่อเขาจ่ายประกันสังคมเหมือนกันทำไมเขาถึงไม่ควรจะมีสิทธิ์เลือกตั้งตรงนี้มีคนบอกว่าอีกหน่อยก็ให้คนพม่าลงเลือกตั้งเลยไหมซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาคิดแบบนั้นเพราะว่ากฎหมายไทยมันก็ห้ามไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าคนพม่าเนี่ยไม่สามารถลงรับสมัครเลือกตั้งได้นะในเมื่อกฎหมายมันไม่อนุญาตแล้วทำไมถึงคิดไปถึงขั้นนั้นได้เราคิดว่าอันนี้มันเป็นการคิดแบบสุดโต่งอะประมาณว่าถ้าให้ sex worker ถูกกฎหมายแล้วผู้หญิงทุกคนจะเป็นกะหรี่เพิ่มเติมก็คือข่าวที่เขาบอกว่าสสประชาชนไปขอสัญชาติให้ชาวพม่าตามนโยบายให้สัญชาติกับชาวต่างด้าวภายใน3ปีอันนี้ก็จริงจังเกมเมอร์เวอร์เรื่องจริงก็คือเขาไม่ได้ให้สัญชาติกับชาวพม่านะคะแต่เขาให้สัญชาติกับกลุ่มชาติพันธุ์ AKA ชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในไทยมาตั้งนานแต่ยังไม่ได้สัญชาตินั่นเองที่สำคัญคือคนดำเนินการเรื่องนี้ต้องให้เครดิตกระทรวงมหาดไทยนะคะจะเอาเครดิตมาโยนให้พรรคส้มแบบนี้ไม่ได้เด้อสุดท้ายค่ะเรื่องที่คุณรังสิมันต์โรมพูดใจความคือตอนนี้มีแรงงานเมียนมากว่า6ล้านคนซึ่งลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและต้องจ่ายเงินให้กับการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในแวดวงราชการถ้าแรงงานอยากเข้าระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะต้องไปจ้างเอเจนซี่ซึ่งเสียตังค์ไม่ต่ำกว่า 20,000 ซึ่งมันยากสำหรับแรงงานสรุปที่คุณโรมจะสื่อก็คืออยากให้เอาแรงงานกว่า6ล้านคนเข้าระบบให้ถูกกฎหมายเพื่อที่เขาจะมาเสียภาษีให้กับรัฐบาลแทนที่จะไปจ่ายส่วยให้กับข้าราชการแค่นั้นแหละอันนี้เรากำลังพูดถึงข่าวเรื่องของคุณแก้วตากับข่าวเรื่องของการให้สัญชาติของพม่าแล้วใช่ไหมเราจะพบว่าจริงๆที่เราเล่ากันมาเนี่ยหลายอย่างเป็น fake news หมดเลยแต่โอ้โหมันไปไกลมากเลยนะ fake news ตัวเนี้ยทำไมหลายคนถึงเชื่อโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าถ้าถามเราเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของชาตินิยมเรื่องของความเกลียดชังแรงงานต่างด้าวเนื่องจากหลายคนเนี่ยมีความเข้าใจว่าแรงงานต่างด้าวอ่ะจะมาแย่งงานคนไทยมาใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลของคนไทยโดยที่คนไทยเป็นคนจ่ายภาษีงั้นเรามาคุยทีละเรื่องกันอย่างแรกคือแรงงานต่างด้าวจะมาแย่งงานคนไทยจริงไหมอ้างอิงจากรายงานสกว.ในปี 2559 นะคะเขาพบว่าตอนนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องพึ่งแรงงานต่างด้าวมากๆเลยเนื่องจากประเทศไทยอยู่ในสภาวะขาดแคลนแรงงานเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรปัญหาเด็กเกิดใหม่น้อยอะค่ะและเราพบว่าจริงๆแล้วแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่ที่อยู่ในไทยเนี่ยเป็นแรงงานที่หลบหนีเข้าประเทศนะคะเข้าใจระบบแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยกันมันจะมีอยู่2ระบบ1คือขอใบอนุญาตแล้วค่อยย้ายเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นแรงงานมีฝีมือนะคะอย่างเช่นวิศวะบริหารไอทีมาจากประเทศพวกยุโรปอเมริกาจีนอย่างที่2คือแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายค่ะจะเป็นพวกแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นพม่าเขมรลาวเวียดนามส่วนมากจะเป็นแรงงานไร้ฝีมือค่ะก็คือเขามีแต่แรงอย่างเดียวสั่งให้ทำอะไรก็ทำแล้วถามว่าเขาเข้าประเทศผิดกฎหมายแบบนี้ทำไมไทยไม่ส่งกลับอะอย่างแรกคือแรงงานกลุ่มนี้มีปริมาณเยอะมากค่ะคนที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายอย่างที่2คือไทยก็กำลังอยู่ในช่วงขาดแคลนแรงงานพอดีนี่ทำไมเราไม่พลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสล่ะรัฐบาลก็เลยเปลี่ยนกฎหมายใหม่ค่ะให้แรงงานเหล่านี้สามารถมาขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานถูกกฎหมายได้นะโดยการที่คุณไปหานายจ้างของคุณมาแล้วให้นายจ้างพาคุณมาลงทะเบียนให้ถูกกฎหมายซะและเมื่อใดที่เขาเป็นแรงงานถูกกฎหมายนั่นหมายความว่า1เขาจะไม่ต้องโดนส่งกลับประเทศ2เขาจะสามารถใช้สิทธิ์บางอย่างได้อย่างเช่นสิทธิ์รักษาพยาบาลจากประกันสังคมหรือถ้างานไหนเขาไม่บังคับทำประกันสังคมเขาก็จะบังคับให้ซื้อประกันสุขภาพแทนเพื่อที่ว่าเวลาเจ็บป่วยมันจะได้ไม่เป็นภาระของโรงพยาบาลรัฐนะกลับมาที่คำถามว่าแล้วสรุปแรงงานต่างด้าวแย่งงานไทยจริงไหมตามรายงานบอกว่าแรงงานไทยเป็นกลุ่มแรงงานประเภทกึ่งฝีมือทักษะและทักษะฝีมือนะคะก็คือทำงานประเภทใช้ทักษะสูงแต่ว่าอุตสาหกรรมไทยไม่ได้ต้องการแรงงานกลุ่มนี้ค่ะเราต้องการแรงงานไร้ฝีมือดังนั้นพอคนไทยส่วนใหญ่ไม่ยอมทำงานแรงงานไร้ฝีมือเพราะว่ามันได้ค่าแรงต่ำเนี่ยหลายธุรกิจก็เลยประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานแรงงานต่างด้าวก็จะมาช่วยอุดช่องว่างตรงนี้ค่ะโดยเฉพาะงาน 3D ก็คือ Danger Difficult Dirty ความเสี่ยงสูงงานลำบากงานสกปรกที่คนไทยไม่ทำเลยนะสรุปก็คือแรงงานต่างด้าวหรือพม่าที่เรากังวลว่าเขาจะมาแย่งงานเราอะเขาสามารถแย่งงานเราได้เฉพาะแรงงานไร้ทักษะนะคะพวกงาน labor จริงๆที่คนไทยก็ไม่ยอมทำกันอยู่แล้วอะอ้าวแล้วที่ทุกวันนี้คนไทยตกงานกันเยอะอะมันไม่ใช่เพราะแรงงานต่างด้าวเข้ามาแย่งงานเหรอไม่ใช่ค่ะถ้าเราไปลองดูสถิติของผู้ว่างงานในเดือนมกราคมปี 67 ของสำนักงานสถิติแห่งชาติเราจะพบว่าคนไทยที่ว่างงานเยอะคือคนไทยที่จบมหาวิทยาลัยนะคะส่วนคนไทยที่ว่างงานน้อยคือคนที่ไม่จบการศึกษาเลยหรือไม่ก็จบปวส ปวช อย่างที่เราบอกไปอ่ะไทยอ่ะเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมการผลิตยังไม่ซับซ้อนและเราไม่ได้ต้องการแรงงานมีฝีมือเราต้องการแรงงานที่แบบใช้แรงอย่างเดียวอะดังนั้นคนที่จบป.ตรีมันก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมของไทยค่ะกับการคนที่เป็นแรงงานแบบไม่เรียนจบไปเลยหรือจบปวช ปวสที่ใช้แรงงานจริงๆอะก็เลยมีอัตราที่จะได้งานมากกว่านะคะแต่ก็ด้วยค่านิยมของบ้านเราแหละที่รู้สึกว่าการเรียนต่อป.ตรียังคงเป็นเรื่องสำคัญ และหลายครั้งไทยก็ไม่ได้ผลิตแรงงานที่ตรงกับสาขาที่ตลาดต้องการด้วยค่ะการตกงานในคนที่จบป.ตรีมันก็เลยสูงนะ เคสตัวอย่างแย่งงานที่เจอมากับตัวก็คือที่เชียงใหม่กำหนดค่าแรงขั้นต่ำไว้ที่ 450 บาท แต่ว่างานบาริสต้าเนี่ยเขาให้ค่าแรงกันจริงๆแค่ 400 บาท และคนหลายคนก็ยอมรับในค่าแรง 400 ไม่งั้นก็ไม่มีงานทำ ในขณะที่ภาคก่อสร้างอะแรงงานต่างด้าวที่เชียงใหม่ได้วันละ 500 นะคะ แต่ถามว่าจะให้บาริสต้าไปทำงานก่อสร้างที่ได้เพิ่มวันละ100เขาไปทำไหมอะเขาก็ไม่ไปนะ อันนี้คือภาพของสภาพแรงงานต่างด้าวกับแรงงานไทยในประเทศนะคะ 2 ค่ะ ปัญหาแรงงานต่างด้าวมาใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลฟรีในไทย ต้องแยกก่อนว่าแรงงานต่างด้าวไหน ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวที่มาเป็นแรงงานในประเทศไทยอ่ะจะต้องถูกบังคับทำประกันสังคมอยู่แล้ว ซึ่งเขาต้องจ่ายเงินสมทบของเขาอยู่แล้ว หรือไม่งั้นก็ถูกบังคับทำประกันสุขภาพ ดังนั้นแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้จึงไม่ใช่แรงงานที่มาใช้สิทธิ์รักษาฟรีในไทยค่ะ กลุ่มที่เป็นปัญหาจริงๆ คือกลุ่มต่างด้าวที่ข้ามชายแดนมารักษาค่ะ คนกลุ่มนี้ไม่ใช่แรงงานเขาแค่ข้ามชายแดนมารักษาที่ไทยเพราะรู้ว่าที่ไทยจะรักษาให้เขาแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายด้วย บางเคสเนี่ยผ่าตัดใหญ่แล้วก็หนีหายไปเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหามากๆ เพราะเราไม่สามารถเก็บค่ารักษาได้ จะไม่รักษาก็ไม่ได้ ไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการรักษาคนกลุ่มนี้ไม่ต่ำกว่าปีละพันล้านบาท ซึ่งมันเยอะมากนะคะ หลายคนก็เลยเกลียดแรงงานต่างด้าวจากเรื่องนี้จะว่าอย่างนั้นมันก็ได้แหละ แล้วก็พยายามให้โรงพยาบาลเนี่ยเก็บค่ารักษาพยาบาลไม่งั้นก็ไม่ต้องรักษาเลย ภาระทุกอย่างตอนนี้มันเลยไปตกที่สาธารณสุขค่ะที่ต้องพยายามหาเงินมาโปะงบตรงนี้ให้ได้ ทั้งที่จริงๆอ่ะลองให้ทุกคนพูดถึงปัญหาเมื่อกี้ใหม่ ลองมองใหม่ปัญหาเรื่องนี้เกิดจากสาธารณสุขหรือเปล่า ถ้าเราลองมาคิดกันดูดีๆ อันนี้คือปัญหาเรื่องของความมั่นคงนะคะ มันคือปัญหาเรื่องของชายแดนไทยดูแลชายแดนไม่ดีพอไม่ใช่เหรอ มันก็เลยมีคนข้ามมารักษาได้ ถ้าหน่วยงานความมั่นคง ทหารตำรวจตชดใดๆ ซึ่งได้งบปีหนึ่งไปมากมายมหาศาลทำงานได้ดีพอคนมันก็หนีข้ามแดนมาไม่ได้ เขาก็มารักษาฟรีที่ประเทศไทยไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเขาหนีข้ามมาได้จริงๆอ่ะ เราจะไม่รักษาเขาจริงๆหรอ ก็ต้องรักษาแหละค่ะ ถ้ายึดตามจรรยาบรรณของวิชาชีพแพทย์ แต่ว่ามันจะมีวิธีหนึ่งที่อเมริกาใช้ก็คือเขารักษาแค่ให้คนคนนั้นอ่ะมีชีวิตรอดไม่ตาย แล้วก็ส่งกลับไปยังประเทศต้นทางให้ประเทศต้นทางรักษาต่อ ก็จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานความมั่นคงอีกว่า พอโรงพยาบาลรักษาคนคนนั้นเสร็จแล้วอ่ะความมั่นคงอ่ะต้องผลักคนคนนั้นกลับประเทศให้ได้ ให้ประเทศต้นทางอ่ะดูแลประชากรของตัวเองไม่ใช่มาเป็นภาระของประเทศเรานะแต่ก็นั่นแหละ อันนี้มันในสภาวะสงครามก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเห็นแล้วว่าสงครามในประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่และไม่เคยเป็นแค่ปัญหาของประเทศเพื่อนบ้าน การที่เราบอกว่าเราจะไม่ยุ่งอะไรกับสงครามครั้งนี้เลย มันก็อาจจะไม่ถูกนะ สรุปคือการมีอยู่ของแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นของเศรษฐกิจไทยนะคะ และการให้การศึกษาและสาธารณสุขที่ดีก็จะทำให้เด็กเหล่านั้นเติบโตขึ้นมาเป็นแรงงานที่มีคุณภาพพัฒนาประเทศไทยได้ เพราะไทยกำลังประสบปัญหาวิกฤตแรงงานขาดแคลน มันเหมือนการลงทุนที่เราพยายามดึงเด็กกลับเข้าระบบการศึกษาเพื่อที่ให้เด็กเหล่านั้นโตขึ้นไปเป็นแรงงานที่ดีหรือว่าไม่ไปก่ออาชญากรรมอะค่ะแต่ใดๆก็ตามแรงงานต่างด้าวที่ดีคือแรงงานที่อยู่ในระบบค่ะ และมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้แรงงานต่างด้าวในประเทศเนี่ยเข้าระบบทั้งหมด เพราะนั่นหมายถึงส่วยปริมาณมหาศาลจะหายไปจากมือเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นส่วยในการลักลอบพาแรงงานเข้าเมือง ส่วยที่เก็บจากผู้ประกอบการที่จ้างแรงงานผิดกฎหมายหรือส่วยที่เก็บจากตัวแรงงานต่างด้าวเองถ้ายังไม่มีการปฏิรูปการบังคับใช้กฎหมายเรื่องที่เราจะได้ประโยชน์จากแรงงานต่างด้าวอย่างเต็มที่เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแฮชแท็กพรรคประชาชนพม่านะคะแล้วก็ปัญหาแรงงานต่างด้าวและใครมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะและสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมค่ะกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในมี TikTok แล้วจะเป็นดราม่าสั้นๆอย่าลืมไปสับกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบายอยู่นานทั้งคลิปนะ